กินแก้วกินดองให้ได้บาทนี่ มันเฮ็ดเหรียญได้บาทนี่เอาคักแล้ว
ยังข่อยอยู่ข่อยยังข่อยอยู่ข่อยบ่นายกเสีย
ไปอยู่ดีมีแห้ง บ่มาค่ะแม่
มาเอาเอายกยกข่อยยกแม่
มาเลยเนาะ อืม
ข่อยมารุ่นเนี่ย
เอาเอา
เอานี่เลยดอกมาวัดมาโอ้ย
เอาเลยได้เดียว
บ้านอยู่ไกล
โอ้ย มาว่า
เป็นดอกม้วนน้ำเพิ่นอยู่
แดงไม่แม่
มีแห้งเด้อ
ดับกับว่าเป็นหยังดอกครับมันดับไฟไฟจุดนั่น
บ่เพิ่นสิลง
ล่มแห้ง ลง
อืม เอาแม่ ลง
เจ้าเนี่ย
คนหัวลูกล่ะเขาไปส่งข่าวดี สิได้ลูกอันเพิ่งลูกเทียน
ไม่ลูกเปิดลูกเพี้ยน
เออมีม่วนมานั่งเป็นหมู่ลูกหมู่หลานเป็นสันละ
เนี่ย
อันมาหาพ่อก็อย่าลงแห้ง มีม่วนมาไขปากไขข้อชูอาจชูองค์เริ่มมือนี้มาปินมาขัวนั่งดาวัน ไปที่สุด ตั้งคันเสื้อให้ตั้งแต่เดือนไหน ม่วนมา
ปีก่อนนี่ละปีกายนี่บ่ได้เห็นเออ
มาปินเพิ่น มาไขปากไขข้อ
เออปีกายนี่ล่ะ
บ่งามก็ให้บอก